สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ 8 ข้อห้ามทำในวันสงกรานต์ ชีวิตจะอับจน ทำกินไม่ขึ้น มาติดตามรับฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ท่านผู้ฟังคะ ในเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยนี้ นอกจากจะมีประเพณีที่ดีงามสืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้ว ก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของข้อห้ามต่างๆ ที่ไม่ควรทำในวันสงกรานต์เช่นกันค่ะ หากเผลอทำไป อะไรๆก็จะไม่ราบรื่น รวมถึงสิริมงคลอาจหดหายไป วันนี้เราขอแนะนำ 8 ข้อที่ห้ามทำ จะมีอะไรบ้าง มาติดตามรับฟังค่ะ 1. วันสงกรานต์ไม่ควรสรงน้ำสิ่งอื่น ก่อนจะสรงน้ำพระ ในความเชื่อทางพระพุทธศาสนา พระรัตนตรัยถือเป็นสิ่งที่เคารพบูชาสูงสุดของชาวพุทธ ดังนั้นหากใครที่วางแผนจะทำบุญสรงน้ำพระ ก็ให้ยึดการสรงน้ำพระพุทธมาก่อนเป็นอันดับแรกเสมอค่ะ จากนั้นจึงค่อยสรงน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นตามลำดับ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพในพระรัตนตรัย ห้ามสรงน้ำสิ่งอื่นก่อนค่ะ 2. วันสงกรานต์ไม่ควรแต่งตัวไม่สุภาพเวลาเข้าวัดทำบุญ การแต่งกายไม่สุภาพเวลาทำบุญ ถือเป็นการไม่ให้ความเคารพในสถานที่ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกกาลเทศะค่ะ ตามความเชื่อของชาวพุทธแล้ว ผู้ที่ไม่ให้เกียรติในศาสนา ย่อมจะได้รับในวิบากกรรม ให้ไปบังเกิดในตระกูลต่ำ ไม่ได้รับความเคารพนับถือ 3. วันสงกรานต์ไม่ควรทำบ้านสกปรก วันสงกรานต์ก็เปรียบเสมือนวันขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งคนโบราณเชื่อว่า เราต้องต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ดังนั้นการทำความสะอาดบ้านไม่ปล่อยให้บ้านสกปรก ก็ถือว่าเป็นการกำจัดสิ่งไม่ดีที่ติดค้างอยู่ในปีเก่าให้ออกไปได้ และยังเป็นการเปิดบ้านรับแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาอีกด้วยค่ะ 4. วันสงกรานต์ไม่ควรทำงาน คนไทยเชื่อว่าวันปีใหม่ไทย หรือวันสงกรานต์นั้นเป็นวันหยุดพักผ่อน เนื่องจากเราทำงานหนักมาตลอดทั้งปี เมื่อถึงเทศกาลวันหยุดยาวก็ควรพักผ่อนให้เต็มที่ ห้ามทำงาน เพื่อให้ร่างกายและจิตใจสดชื่น เตรียมพร้อมรับมือในช่วงหลังปีใหม่ค่ะ 5. วันสงกรานต์ไม่ควรทะเลาะวิวาทกัน คนโบราณถือว่าการทะเลาะวิวาทกันนั้นจะนำพาเรื่องวุ่นวายเข้ามาสู่ชีวิต เพราะการทะเลาะวิวาทกันนั้นเป็นการเปิดโอกาสให้สิ่งไม่ดี หรือสิ่งชั่วร้ายแอบแฝงเข้ามาในชีวิตของเราได้ค่ะ 6. วันสงกรานต์ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มมึนเมา วันปีใหม่ไทยเราสามารถสังสรรค์ได้บนพื้นฐานของความเหมาะสมและไม่ประมาทค่ะ การดื่มเครื่องดื่มมึนเมาจะทำให้เราขาดสติ ซึ่งอาจพลาดพลั้งไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำในวันสงกรานต์ได้ รวมไปถึงการเกิดอุบัติเหตุต่างๆอีกด้วยค่ะ 7. วันสงกรานต์ไม่ควรพูดคำหยาบหรือคำอัปมงคล การพูดและทำสิ่งที่ดีงามนั้นถือเป็นมงคล นั่นย่อมจะเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ของชีวิตด้วยสิ่งที่ดีงาม ทำให้สิริมงคลอยู่ติดตัวของเราไปตลอดทั้งปีค่ะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราพูดและทำในสิ่งที่ไม่ดี ความอัปมงคลจะอยู่กับเราไปตลอดทั้งปีเช่นกัน และ 8 วันสงกรานต์ไม่ควรฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นอกจากไม่ควรฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว การทำบุญให้ชีวิตสัตว์หรือไถ่ชีวิต ก็ถือว่าเป็นทาน ทำให้เราได้บุญเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะถือเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำสิ่งดีๆ ท่านผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตามสำหรับ 8 ข้อห้ามวันสงกรานต์ที่ไม่ควรกระทำทั้งหมดนี้ เราจะเห็นได้ว่าบางข้อนั้นก็จะมีเรื่องของความเชื่อโบราณ รวมกับหลักของความเป็นจริงอยู่ด้วย อย่างเช่น วันสงกรานต์ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มมึนเมา เพราะหากขาดสติก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ และทำให้เกิดความเสียหายทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นได้ ดังนั้นข้อห้ามทั้งหลายที่ยกมาในเบื้องต้นนี้ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากความเชื่อหรือความงมงายทีเดียวค่ะ อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่มีขึ้นมาเพื่อให้ผู้ปฏิบัติได้รับสิริมงคลเข้าตัวในวันปีใหม่ได้อย่างเต็มที่ด้วย ลำดับต่อไปขอแนะนำสิ่งที่ควรกระทำในวันสงกรานต์ค่ะ 1. การทำบุญตักบาตร การทำบุญตักบาตรถือว่าเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตัวเอง และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ การเตรียมอาหารเพื่อไปถวายพระภิกษุสงฆ์ในวันสงกรานต์ก็เป็นเรื่องที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลานานตั้งแต่สมัยก่อนค่ะ 2. สรงน้ำพระ นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการอวยพรปีใหม่ ซึ่งน้ำที่ใช้สรงนั้นจะเป็นน้ำธรรมดา หรือน้ำที่ผสมจากน้ำอบน้ำหอมก็ได้เช่นกันค่ะ การสรงน้ำพระนั้นมีความเชื่อว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในช่วงของวันเริ่มต้นปี 3. นำทรายเข้าวัด เป็นประเพณีของทางเหนือ โดยมีความเชื่อว่าจะนำโชคลาภความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา บางที่ก็มีความเชื่อว่า การที่ทรายวัดติดเท้าออกไปจะเป็นบาป การขนทรายเข้าวัดจึงเป็นเหมือนการล้างบาปไปในตัว ปกติแล้วประเพณีก่อกองทรายจะจัดขึ้นในวันใดวันหนึ่ง ระหว่างวันที่ 13-15 เมษายนค่ะ 4. การปล่อยนกปล่อยปลา เชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ ปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไป ให้มีแต่ความสุขความสบายใจในวันขึ้นปีใหม่ อย่างไรก็ตาม การที่จะทำบุญในรูปแบบนี้ ควรศึกษาการปล่อยสัตว์ให้ถูกสถานที่และถูกวิธีด้วยค่ะ 5. การบังสกุลอัฐิ เป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับ มักจะทำในวันใดวันหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ 13-15 เมษายน หรือทำวันเดียวกับวันที่สรงน้ำพระ โดยหากเก็บอัฐิไว้ในบ้าน ก็จะนิมนต์พระมาบังสกุลที่บ้านค่ะ หรือว่าใช้วิธีการนำอัฐิไปรวมกันที่วัด และให้พระทำพิธี การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษนับเป็นเรื่องดี นับเป็นการแสดงความกตัญญูในรูปแบบหนึ่งด้วย 6. การทำความสะอาดบ้านเรือน เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ โดยคนโบราณเชื่อกันว่า การทำความสะอาดจะช่วยให้สิ่งไม่ดีในปีที่ผ่านมาหมดไป และจะทำให้หมดทุกข์หมดโศก เริ่มต้นปีใหม่ได้ดีกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายก็คือการล้างเท้าขอขมาพ่อแม่ค่ะ ก็คือการไปขอคำอวยพรให้ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ และเป็นการขอขมาไม่ว่าจะทำผิดทั้งตั้งใจ และไม่ตั้งใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง หากได้ล้างเท้าขอขมาต่อท่านแล้ว และได้รับพร เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ขอแนะนำวิธีการล้างเท้าขอขมาพ่อแม่ดังนี้ค่ะ สถานที่เพื่อทำการพิธีขอขมา เราสามารถจัดทำพิธีขอขมาพ่อหรือแม่ หรือผู้ที่มีพระคุณท่านอื่นๆได้ ด้วยการหาพื้นที่โล่งโปร่งสบาย ไม่จำเป็นต้องอายค่ะ เพราะการขอขมากรรมนั้น เราถือว่าเป็นสิ่งดี สิ่งที่ควรกระทำ และยังเป็นแบบอย่างให้แก่คนอื่นที่พบเห็น ให้ได้ตระหนักถึงการขอขมากรรมต่อผู้ที่มีพระคุณอีกด้วยค่ะ คำกล่าวขอขมาพ่อแม่ ขอขมากรรมพ่อแม่ ขอขมาและอธิษฐานจิต กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส ที่ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลได้ทำผิดพลาดมาในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดจนปัจจุบัน ลูกได้สำนึกในกรรมนั้น ขอให้คุณพ่อและคุณแม่ อโหสิกรรมให้กับลูกทุกเรื่อง ขั้นตอนในการขอขมาพ่อแม่ 1. ก่อนทำพิธีขอขมาพ่อแม่ ให้อธิษฐานจิตบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ว่าองค์พระพุทธเจ้า ลูกชื่อ วันนี้ลูกตั้งใจจะขอขมา ขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอองค์พระพุทธเจ้า จงดลบันดาลให้ลูกทำสิ่งนั้นสำเร็จเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ด้วยเทอญ แม่ซื้อเทพยดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่พระพาย พระแม่พระพาย พระแม่พระเพลิง วันนี้เวลานี้ลูกชื่อ ได้ตั้งใจทำพิธีขอขมา ขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอจงเป็นพยานให้ลูกด้วยเทอญ 2. ให้พ่อกับแม่นั่งบนเก้าอี้หรือโซฟา หรือนั่งในตำแหน่งใดก็ได้ เพียงแต่คุณพ่อคุณแม่ หรือผู้มีพระคุณของเรานั่งอยู่ที่สูงกว่า และให้เรานั่งกับพื้น พร้อมกับท่าน3 ครั้ง 3. ให้ยกเท้าของท่านมาล้างในกะละมังน้ำอุ่นที่เตรียมไว้ โดยขณะล้างเท้าอยู่นั้นให้กล่าวขอขมากรรมในสิ่งที่เคยล่วงเกิน ทั้งในอดีตที่ผ่านมาและในอนาคต ทั้งกายวาจาใจก็ดี หรือในสิ่งที่ทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจ ลูกขอกราบขออโหสิกรรมเหล่านั้น 4. ล้างเท้าพร้อมกล่าวขอขมากรรม 5. เช็ดเท้าให้แห้ง พร้อมอธิษฐาน เมื่อเช็ดเท้าแห้งดีแล้ว ก็นำเท้ามาวางไว้บนขา และอธิษฐานจิตพร้อมพูดบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอีกครั้งว่า พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่พระพาย พระแม่พระเพลิง ลูกมาขอกราบขอขมาลาโทษ ขอเป็นทิพยานนำความดีและกุศลผลบุญที่ลูกได้ทำในครั้งนี้ ไปบอกปู่ยมราชและนายนิรยาบาลด้วย ให้ช่วยจดบันทึกคุณงามความดีครั้งนี้ที่ผ่านมา ลูกจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ลูกขอรับใช้กรรม แต่หลังจากนี้ไปลูกขอกราบขอชีวิตใหม่จากบุพการี 6. ขอศีลและขอพรค่ะ จากนั้นให้เราก้มหมอบลงและนำเท้ามาวางบนหัว เสร็จแล้วก็นำพานธูปเทียนหรือดอกไม้ มอบให้กับพ่อแม่และพูดว่า พ่อคะแม่คะ ลูกขอขมาขออโหสิกรรม ขอชีวิตใหม่ที่ดีให้กับลูกด้วย ท่านก็จะพูดให้ศีลให้พร ให้ชีวิตใหม่กับเราค่ะ NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ